สวัสดีค่ะ แอดมินแก้วนะคะ ตอนนี้จากเพจ ชีวิตต่างแดนกับแฟนต่างชาตินะคะ แอดจะมาให้ชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านที่แอดอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะเอ่ออยากจะบอกทุกคนว่าชีวิตที่ฝรั่งเศสเนี่ย คือทั้งสองประเทศเนี่ยทั้งที่ไทยแล้วเวลาย้ายมาฝรั่งเศสเนี่ยคือชีวิต เมียฝรั่งชีวิตมาดามชีวิตต่างแดนเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ต้องปรับตัวอย่างมากเลยนะคะ ให้ทุกคนดูจากบรรยากาศนะคะนะในหมู่บ้านนะก็จะ feel หมู่บ้านแบบจัดสรรมั้งเออที่เมืองไทยอ่ะแต่อันนี้คือมันเป็นหมู่บ้านมันไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรที่แบบมี เป็นโครงการอ่ะนะอันนั้นไม่ใช่อันนี้คือหมู่บ้านเลยนะคะนะของ ที่เออของแบบ ของหมู่บ้านอ่ะเออของรัฐบาลเลยอ่ะไม่ใช่ว่าโครงการจัดสรรมันดูเงียบดูเรียบร้อยดูสะอาดเนาะบางวันก็จะมีคนมาตัดต้นไม้มากวาดขยะอะไรอย่างนี้นะคะนะ ก็ ไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ <laughs> ว่าจะแตกต่างจากบ้านเราขนาดไหนนะคะนะ มุมสวนนะคะ วิวจากหลังบ้านแอดเอง จะพาไปชมบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ แอดอยู่ที่ฝรั่งเศส ห่างจากตัวเมืองมอมปลีเย่เนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ไปดูว่าจะร่มเย็นสงบขนาดไหนนะคะ ออกนอกบ้านมาขวามือ ก็ถนนนะคะ ที่จอดรถบ้าน ใกล้เรือนเคียงนะคะ คือจะเห็นว่ายังไงคะ บรรยากาศนี้แบบเงียบสงบเนี่ยมีคนไหมอ่ะ คือจะกี่โมงกี่ยามก็จะ feel นี้นะคะ อันนี้คือบ่ายสี่โมงครึ่งนะ บ่ายสี่โมงครึ่ง อากาศประมาณสิบห้าองศานะ ไม่ใช่ว่าเดินออกมาเนี่ยหน้าปากซอยตรงมุมถนนเนี่ยจะมีรถขายไอติมวิ่ง มีร้านอะไรนะรถเข็นขายส้มตำไก่ย่าง หรือว่าไปทางนั้นอาจจะมีเซเว่นใช่ไหมคะที่เมืองไทย คุณอยู่ต่างประเทศเนี่ย คุณต้องแบบปรับตัวเรื่องแบบ มันไม่มีอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงสะดวกสบายขนาดนั้น หรือว่าอยากกินอะไรก็ได้กินมีขายลูกชิ้นริมถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่เลยนะคะนะ ไปดูรอบๆหมู่บ้านค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเอ่อร้านขายยา มีสนามเด็กเล่นนะคะ อุ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยดูดิ ท้องฟ้าเป็นสีแบบ สีฟ้าเข้มเลยนะคะ ที่นี่ท้องฟ้าจะไม่เหมือนที่ที่เมืองไทย สามีชอบทักตลอดเลยท้องฟ้าที่เมืองไทยไม่ค่อยสวยเลย ไปกันค่ะ เป็นไงคะ เงียบสงบมากนะ ให้คุณนับถ้าจะมีคนเดินสวนทางกับแอดมินแก้วกี่คน <laughs> ตลอด สิบนาทีประมาณห้านาทีสิบนาทีที่เราจะเดินเนี่ยค่ะ ดูดิท้องฟ้าจะสีแบบ เนียนใสมากเลยนะคะ ทางนี้ ก็ยังไม่มีคน เอออะถ้าคุณมาจากเมืองไทยคุณจะรู้สึกว้าเหวนะคะ แต่อยู่นี่นานแล้วก็จะชิน จะเงียบสงบ ไม่ว่าคุณจะเดินเที่ยงคืน <laughs> หรือเที่ยงวันมีค่าเหมือนกันนะคะ สะอาดมากเห็นไหมคะ ขออนุญาตมาทิ้งเศษแก้วนิดนึงนะคะ เมื่อเช้าทำจานแตกเนี่ย รู้ไหมทำไมมันสะอาด มันมี ที่แยกขยะอะทิ้งแก้วทิ้งกระดาษเนี่ยค่ะ เดินมาอีกหน่อยก็จะเป็นร้านขายยาของหมู่บ้านแล้วนะคะ มีทุกอย่างนะคะ มีคลินิก มีเอ่อ ทันตกรรมเขาเรียกอะไรห้องห้องฟันเป็นเล็กๆเองนะคะ แล้วก็มีร้านขายยาคือครบมาก หมู่บ้านนะคะ อันนี้ <laughs> ไม่ใช่ตัวอำเภอจังหวัดนะ ตั้งแต่เดินมาเห็นคนหรือยังคะทุกคน ยังไม่เจอใครนอกจากหนุ่มๆที่เอ่อซ่อมถนนเมื่อกี้นะคะ วงเวียน ที่ฝรั่งเศสจะชอบมีวงเวียนนะ เออในไม่ต้องเสียเวลารอไฟแดงอะข้ามถนนนิดนึง แล้วข้ามถนนที่นี่ไม่ต้องกังวลนะคะว่า เออเขาจะชนเขาจะจอดให้ priority คนเดินถนนตลอดนะ ไปค่ะ อันนี้ร้านขายยานะคะ ร้านขายยาแล้วก็ เออสนามเด็กเล่นข้างๆ ร้านขายยาสำหรับหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้นะ ถือว่าใหญ่มากแล้วนะขนาดเนี้ย ดูดิ ดูดิ ร้านขายยา ท้องฟ้าสวยอากาศดีมากนะคะ แล้วก็จะเป็นสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นนี่คือแบบ สะอาดมากอีกแล้วนะคะ หลังคาสนามเด็กเล่นเนี่ย ปกติมันมีขี้นกเนาะไม่รู้เขามาทำความสะอาดตอนไหนคือ เมลินเขาจะชอบปีนไง แบบไม่มีขี้นกเกาะบนหลังคาเลยคือทุกอย่างสะอาด สนามเด็กเล่นนะคะ หน้าหนาวประมาณสิบห้าองศาตอนนี้กลางวัน ท้องฟ้าสวยแบบ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้วันอังคารเด็กๆคงไปโรงเรียน เดินกลับบ้านกันนะคะ เส้นทางที่แอดใช้ประจำนะมาร้านขายยามาสนามเด็กเล่นมาหาหมอที่คลินิกนะคะ เส้นทางนี้เลย บรรยากาศ เงียบสงบ เป็นยังไงคะทุกคนคงได้แบบได้ feel เนาะ feel แบบอยู่ต่างประเทศชีวิตความเป็นอยู่จะเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนที่จะได้เป็นมาดามได้เป็นเมียฝรั่งแบบนี้ได้มาอยู่ต่างประเทศแบบนี้เนาะเส้นทางมันมันยังอีกยาวนะคะยังต้องคือทุกคนที่เพิ่งเดินทางสายฝอเนี่ย อาจจะคิดว่ามันง่ายนะมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากนะคะแต่ว่า คือเส้นทางที่จะ มาอยู่จุดนี้เนี่ย พอมาแล้วเนี่ยมันต้องอดทนต้องปรับตัวคือคือมันยากกว่าตอนหาแฟนฝรั่งอีกนะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ยังไม่ได้แฟนนะ ถ้าคุณท้อแล้ว เออ มันมันเป็น มันเป็นบททดสอบนะแอดว่านะ ถ้าคุณผ่านจุดนั้น จุดการหาแฟน จุดการโดนเท จุดของการเรียนภาษาแล้วมันยากมันเย็น โอ้ยทำไมยากจัง แล้วถ้าคุณท้อคุณไม่เอาแล้วอ่ะ ก็ดีแล้วอ่ะก็ไปเลยบ๊ายบายเลยค่ะ เพราะว่าในวันที่คุณได้แต่งงานมาอยู่ต่างประเทศนี่คือ มันมันยากกว่านั้นอีกนะคะ นะดังนั้น คนที่ไม่ได้ผ่านมาอยู่จุดเนี้ย ถ้าไม่ไหวก็ ก็แล้วแต่นะ ไม่ใช่ว่าวันๆเห็นคนอื่นได้เป็นมาดาม มีเงินกินใช้จ่ายเอออยาก มีฝรั่งมาเลี้ยงดูพ่อแม่ครอบครัวเลี้ยงดูตัวเองรักเราอยากมีครอบครัวที่ดี แต่ไม่เคยสู้อะไรเลยเนาะ คุณก็ไม่ได้เหมาะสมที่จะมายืนอยู่จุดนี้ เพราะว่า มันไม่ได้ง่ายนะ พอมาอยู่ตรงเนี้ย คือแอดต้องปรับตัวหลายอย่างมากนะคะ ต้องอดทนต้องพัฒนาตัวเอง คือมันมีอะไรต้อง ต้องปรับตัวเยอะนะ มันมันมากกว่าตอนที่คุณหาแฟนฝรั่งอีกนะคะ ดังนั้นก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะว่า <laughs> คุณ ยังอยากจะได้แฟนฝรั่งอยู่หรือเปล่านะคะ ที่พูดอย่างดังนั้นนะคะ การที่เรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยที่สำคัญเลยเราพร้อมที่จะปรับตัวนะคะ ทั้งเรื่องภาษานะ เรื่องเนี่ยบรรยากาศนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ อาหารการกินเนาะสภาพอากาศเนี่ยหนาวๆเนี่ยสิบห้าองศานะคะแอด ก็เริ่มชินแล้วนะคะ ต้องปรับตัวนะคะดังนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจหาแฟนฝรั่งเนี่ย คุณต้องรู้ว่า เออ คุณต้องรู้ว่าคุณพร้อมหรือยังนะที่จะเปลี่ยนนะคะที่จะปรับตัวนะคะ ทั้งเรื่องภาษานะคะเพราะมาอยู่มันไม่ใช่ง่าย ๆ เลยมาแรกๆเนี่ย อย่างถ้าคุณไปเอ่อเยอรมันหรือภาษาที่สามอ่ะเยอรมันฝรั่งเศสอย่างเงี้ยมาแรกๆเนี่ยคุณใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้นะ คุณคุยกับใครก็ต้องเป็นภาษาบ้านเขานะ มาก็แรกๆร้องห่มร้องไห้นะคะแต่แอดก็พร้อมที่จะปรับตัวนะคะ ภาษาฝรั่งเศส แล้วไงอ่ะ เออ ก็เรียนไปสินะ ตอนนี้ก็ คือใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองนะ ขับรถใบขับขี่อะไรสอบผ่านได้หมดนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าชีวิตต่างแดนเนี่ยมันก็ไม่ใช่สวรรค์ไม่ใช่ อะไรที่แบบว่า ดีเลิศเลอ perfect นะ แต่คือคุณภาพชีวิตเราก็ต้องเลือกคู่ที่ดีนะคะ ว่า เออเขามีบ้านอยู่หรือเปล่า หรืออยู่ไหนอพาร์ตเมนต์เช่าหรือยังไงขนาดพื้นที่เท่าไหร่ คือเราต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบนะคะ เนาะ เพราะว่าเนื่องนอกจากเลือกคู่ชีวิตที่ดีที่เข้ากันได้ที่รักเราจริง เอ่อ สิ่งแวดล้อมเนาะ บ้านช่องห้องหอนะ เออ สภาพเศรษฐกิจของเขาเนี่ยนะ มันก็ต้อง เออยังไงดีอะ คือต้องพร้อมด้วยอะตัวเรานะต้องพร้อมที่จะแบบ พร้อมหรือยังที่จะมีแฟนต่างชาตินะคะนะเพราะว่าชีวิตต่างแดนคือต้องปรับตัวเอาง่ายๆนะต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างนะ มันไม่ใช่แบบคือถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่เมืองไทยแล้วอุ๊ยฉันเป็นคนแบบเตรียมพร้อมเตรียมทุกอย่างอยู่แล้วแอดฉันฉัน feel ฉันชิลๆมันไม่ใช่นะแอดเป็นคนที่แบบคือพร้อมเป็นคนที่แบบเตรียมตัวทุกอย่างมันเคยมีครั้งหนึ่งอย่างที่แอดบอกว่า แอดเคยใส่แพมเพิร์สลูกมาแล้ว
เออที่บอกว่าใส่แพมเพิร์สลูกมาแล้วเนี่ยหมายความว่าคือผ้าอนามัยหมดเว้ยผ้าอนามัยหมดแล้ว เนี่ยเนี่ยแหละมันมันพลาดไงเวลาลืมอะไรเงี้ยอย่างผ้าอนามัยหมดหรือว่าไปเที่ยวแล้วลืมยาคุมเนี่ยนะที่แอดได้เขียนไว้ถ้าใครได้ติดตามเพจนี้นะคะเพจหาแฟนต่างชาติ คือผ้าอนามัยหมดตอนดึกเราไม่มีร้านที่จะไปซื้อยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะนะก็เลยต้องเอาแพมเพิร์สลูกสิจ๊ะนะคะยาคุมใช่ไหมลืมยาคุมไปเที่ยวเอ็มมันยากอะไรก็เราเข้าร้านขายยาสิจ๊ะแอดมันต้องมีใบรับรองแพทย์ค่ะนะคะคุณต้องพกนอกจากบัตรประชาชนแล้วคุณต้องพกใบรับรองแพทย์ที่ออกยาคุมให้ยาคุมไม่ใช่ว่าไปซื้อเองได้นะคะ ต้องให้แพทย์ออกใบรับรองให้ค่ะเนี่ยถึงได้ว่าเป็นชีวิตที่แบบเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเลยว่าชีวิตที่ง่ายๆที่เมืองไทยเนี่ยพอมาอยู่ตรงนี้ถ้าเราลืมหรือถ้าเราไม่ได้วางแผนซื้อเตรียมไว้เนี่ย เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะคะทุกคน <laughs> มีอะไรอีก ที่คุณต้องเจอนะคะถ้าคุณย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะนะแอดเคย อะไรดีคือเวลาฉุกเฉินเราต้อง adapt ให้เป็นนะนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงเปิดนะอย่างเซเว่นเนี้ยนะคะเออย้อนกลับมาที่เซเว่นอีกแล้วนะ <laughs> มันเป็นอะไรที่เปรียบเทียบได้ตลอดเพราะว่าอยู่นี่ คืออะไรก็ปิดเปิดตามเวลาจะหิว ตอนไหนมันไม่ใช่ว่าร้านมันจะเปิดตลอดนะคะนะดังนั้นมันก็คือเป็นชีวิตที่ต้องเตรียมพร้อมแล้วก็การเลือกคู่เนี่ย <laughs> ก็ต้องเลือกดีๆนะคะเอาที่แบบว่า ดูแลเราได้ใช่ไหมคะอันเนี้ยถ้าสาวๆสนใจอยากหาคู่หาแฟนต่างชาติอยากมีที่ปรึกษานะคะก็ปรึกษาแอดมินแก้วได้นะคะยินดีดูแลนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย